ไปไหนมาคะเนี่ย กลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นดูแต่งตัวดิคะ ใส่ชุดยังกับคนอกหักเลย
ความลับ
มาล้าไปไหนมาคะเนี่ย กลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นดูแต่งตัวดิคะ ใส่ชุดยังกับคนอกหักในความรัก ใจมันจะไม่ชุดสีม่วง นี่มันเป็นชุดแม่ไม้นะคะ
เป็นแม่ไม้ก็ดีสิ ยังมีคนเอา นี่มันไม่ไม้นะสิ
อย่าไปว่าใครเลยค่ะ โทษตัวเองดีกว่ากันหน้าคุณมันล้านนะแบนเหมือนเตารีดใครจะเอาทำเมีย
พี่เชอรี่อย่าตอกย้ำหนูได้ไหมอ่ะ
เอาไม่ตอบย้ำก็ได้ค่ะ
อ่ะพี่เชอรี่จะไปไหนคะหนูเป็นเพื่อนคุยกับหนูก่อนนะ
อะไรนะ
ขึ้นมาคุยกับหนูก่อนนะพี่เชอรี
โอ้โห่กูไม่น่าเปิดประตูให้มันเลย
คณะ
จ้าจ้าจ้า อ่ะ คะ
คณะ
มีอะไรอะพี่มาละ
พี่มีเรื่องไม่ค่อยสบายใจ
อ๋อ อ้าวแล้วพี่เชอรี่ล่ะ
เชอรี่สบายใจมากเลยค่ะ แต่คุณมาลาเขาลากเชอรี่มาเป็นเพื่อน
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวนะนั่งก่อนนะนั่งก่อนนั่งก่อน เออพี่มาละ ว่าแต่เรื่องอะไรไม่สบายใจเหรอ
คุณอยู่ไหนอะครับ ผมอยู่หน้าร้านพรสลินนะครับ ใส่ชุดสีอะไรนะครับ ผมจะได้หาเจอครับผม
ชมพู่ใส่ชุดสีฟ้าค่ะ
คุณ
อยู่ไหนอะคะ
อยู่ไหนครับ
อ้าว
โอ้โห นี่หน้าเหรอเนี่ย
ชมพู่ไม่สวยตรงไหนอะสวยผู้ชายคนที่สองนะ
แตงโม ตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหนแล้วอ่ะ
เขาอยู่หน้าร้านแล้วล่ะ
จริงเหรอ แล้วตัวเองใส่ชุดสีอะไรมา
เขาใส่ชุดสีน้ำเงินติดโบสีชมพูอยู่ที่หัวข้างขวาด้วยจ้า
ใช่แตงโมป่ะครับ
ใช่ค่ะ
เสียเวลากู
ดูสิ แบนแล้วก็แบนอีกอ่ะ แล้วคนที่สามนะ เพิ่งเจอสดๆร้อนๆเลยอ่ะ รอส้มโอนานไหมคะ
แต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย
ไปกันเถอะค่ะ
ไม่สวยยังแต่งตัวเชยอีก สวยเท่าอ้ำเมื่อไหร่ค่อยมานัดกู อู้
มันให้เหตุผลว่าพี่แต่งตัวเฉยมาก ดูสิพี่แต่งตัวเฉยตรงไหนอะ
ยังไม่รู้ตัวเองเลย
พี่มาลา ไม่ต้องเสียใจนะเสียใจทำไมล่ะอีกสามวันแล้วก็ไปเกาหลีแล้วพี่มาลาจะไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีไม่ใช่หรอ
เออ นั่นสิ
เออ
สร้างทำไมวะแทงบ่ายได้ตั้งนานเอาไปไปนอนดีกว่า
อะไรของเขาอะ
อารมณ์ไหนของเขาเนี่ย